เมื่อสรรเสริญเข้าไปในบ้าน เขาได้ยินเสียงแปลกๆ คล้ายเสียงกระซิบเรียกชื่อเขา และพบกับเงาร่างของหญิงสาว ในมุมมืดของห้องที่เหมือนจะเฝ้ามองเขา เธอบอกให้เขาออกไปจากที่นี่ แต่ประตูทุกบานกลับปิดสนิทไม่สามารถเปิดได้ ในขณะที่เขาพยายามหาทางออก เขาได้ยินเสียงกระซิบจากทุกทิศทาง และรู้สึกถึงสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้กำลังดึงเขาไปที่ห้องใต้ดิน เมื่อเขาก้าวลงไปในห้องมืดมิด เขาได้พบกับหญิงสาวคนเดียวกัน แต่ในครั้งนี้ เธอไม่ใช่แค่เพียงเงามืด แต่เป็นร่างที่ยืนอยู่ในความมืด จ้องมองเขาด้วยสายตาที่ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน